แล้วใครจะสู้ เรตติ้งสงครามสมรส ขยี้ตาหลุดแล้วแม่ ยิ่งใกล้จบก็ยิ่งเข้มข้นสำหรับละคร สงครามสมรสทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กับ อี พี ล่าสุด ที่ปรเมศ ชาคริตแย้มนาม เดินหน้าเข้าสู่ความ dark แบบเต็ม steam ด้วยการลวงอดีตภรรยาอย่างบัวบงกช แอฟทักษอรไปฆ่า แถมงานนี้ยังพ่วงลูกชายอย่างปนด น้องเจ้าคุณ พันชนกชน ที่ติดรถแม่มาโดนร่างแหไปด้วย งานนี้เล่นเอาแฟนๆ หน้าจอลุ้นระทึกสุดๆ ฉุดความแรงทั้งยอดออนไลน์ที่ทะลุ สามแสน วิว ส่วนเรตติ้งเองก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน ทุบสถิติตัวเอง โดยทำไปได้ที่ หกจุดเจ็ด ขึ้นแท่นละครค่ำเรตติ้งดีที่สุดของปีนี้ไปแล้ว จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ